สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่งนะคะ ก็มาด้วยสโลแกนนี้เนาะ คนฮักเป็นร้อย คนป้อยเป็นแสนจ้า อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็เออ เห็นแล้วแหละ ก็ผ่านไปผ่านไป แต่พอบ่หยุด ก็ขออนุญาตว่าอ่านก็เห็นนะคะ บางคนก็บอก ล่าสุดก็มาบอกว่าสาระแนจริงๆ สาระแนเรื่องของเขา เอาก็ยังว่าช่องสาระแนเนาะ ถ้าสิว่าฉันสาระแน เธอก็ต้องไปว่าทีวีช่อง 3 5 7 9 เขาบ่สาระแน เขาสิได้ข่าว เขาสิได้เรื่องมาเว้าติจ้า แม่นบ่ ข่อยบอกแล้วเว้าพื้นนั้นเป็นอาชีพหลักของข่อย อาชีพเสริมน่ะเป็นหมอนวด <laughs> แม่นบ่ ชั่วโมงละ 50 ข่อยบ่พอใจ ข่อยพอใจคลิปละบาท โอเค จบเก็ตเนาะ ล่าสุดพี่น้อง นอกจากสิประกาศเลื่อนงานเนาะ ก็จะเป็นพิธีอะไรนะ ทำฉลองสละโสดว่าซั่น เฮนปาร์ตี้นะคะ ก็คือไอ้อิหยังก็ฉลองสละโสดแทน คือสละโสดว่าติ คือจัดปาร์ตี้สละโสด บ่แม่นงานแต่ง คนอย่างนางหั่นบ่ได้ว่าฤกษ์ดวงหยังดอก ถ้าสิเอาอีหลีนั่นฟ้ากับบ้าฟ้าไว้ก็บ่อยู่ มันก็ต้องมีซัมติงแหละ นางก็อาจจะตืดๆได้ แล้วทีนี้ทำไมต้องโสด ทำปาร์ตี้สละโสด เอาเสียดายเงินผูกแขนเนาะ เพราะเอฟซีสิมาแล้วเนาะ สิได้เงินผูกแขนเนาะ สิได้ของขวัญก็นางเว้าออกมาเอง เอฟซีก็เอาของขวัญนู่นนี่นั่นมาให้แม่นบ่ กำขี้ดีกว่ากำตดเด้ แม่นบ่ล่ะ ก็บ่ได้อยากให้เลิกกันเด้จ้ะ ก็อยากให้กูอยู่กันไปโดนๆ ล่าสุดก็ว่า ขอบคุณนะคะที่เซอร์ไพรส์ ไอ้อะไรนะ ที่อัดฉีดเตะฟุตบอล สิจ่มปวดขาก็บ่ได้ เพราะว่าอันได้เงินอัดฉีดมา 90,000 เขาฉลาดเนาะ พระเอกดาวไทยเขาก็ฉลาดเนาะ เขาก็เอาล้อหลายๆ ให้เขาไปเท่าใดแล้ว สิมาดีใจหยังคะสาวตื่น เงินอะไรก็ไม่รู้ แต่ก่อนทำไมพระเอกพูดว่าอะไรวะ <coughs> ผมให้เขาเก็บเงินหมดเลยครับ เพราะว่าจะสร้างโกดังเก็บสินค้า จะต้องเป็นค่าสินสอด นู่นนั่นนี่ เขาเป็นคนเก็บเงินดูแลเงินหมดเลยครับ บัดนี้ภาษาเขาโอนให้ 90,000 กะสิย่องกันคักโพด ซุมว่าฉันสาระแน ถ้าคนเธอบ่ออกมาเว้ามาโพสต์สร้างกระแสเอาเอง ฉันสิเอาเรื่องทางใดมาสาระแน มันก็ต้องใช้สติเด้อค่ะ ผู้คอมเมนต์ด่าว่าฉันสาระแนเนี่ย แม่นบ่ ถ้าบ่โพสต์ไผเขาสิรู้ นั่งทับแตรดพญานาคอยู่หั่นเขาสิไปรู้นำบ่ ก็เธอโพสต์เอาเองเนาะ ก็เธอโพสต์ให้คนเว้าพื้นเนาะ ก็สิเป็นหยัง บัดนี้ ว่าจั่งใดก่อน อีกเรื่องหนึ่ง ว่าครีมอันกันแดดกันฝ้านั่นคือดีคักแท้ ไปเตะฟุตบอลคือพากันใส่ปลอกแขน มื้อนั้นคือจั่งโซ่อันเอฟซีอยู่ว่า นี่นะคะ ผสมกับโลชั่นทาตัวและทาผิวให้นวลอุบฮุบเลย กันแดดนู่นนั่นนี่ บัดพากันไปเตะฟุตบอลคือพากันอันใส่ปลอกแขนเบิดผัวเบิดเมีย เว้ย คือบ่อันซาใจแม่นหน้าใส่หมวกอีโม่งได้ บ่แม่นใส่หน้าหมวกอีโม่งล่ะบ่ กันแดดยังไงไม่ให้เหมือนกันแดด โอ๊ย ปวดหัว โอ๊ย ตลกจ้ะ ฉันมาสาระแนสู่หมู่เจ้าฟังส่ำนี่ล่ะจ้ะ ข้อยฟ้าวเว้าบักคัก เพราะว่าข้อยสิไปธุระนะคะ สิไปทำอาชีพเสริมค่ะ อาบน้ำทำอาชีพเสริมก่อน มื้อนี้มีอาชีพเสริมเนาะ ทำอาชีพเสริมเบาๆ จัก 3 ชั่วโมงดอกหวา ก็ยามแลงค่อยว่ากัน ส่วนอาชีพหลักเว้าพื้นก็เว้าได้เรื่อยๆ แหละจ้า เนาะ ตื่นขึ้นก็เว้าได้โลดคือข่อยนี่แหละจ้า เนาะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย